กะหม่อมฉันกับคนอีสานนั่นแหละเพคะหม่อมพี่ ก็มาอยู่หม่องนี้โดนแล้วก็บ่ได้คืนไปบ้านบ่ได้เมือบ้านจักเทื่อ ไม่ต้องแหลงลาวแล้วนะ บ่ต้องว่าวเนาะ ไม่ปักว่าวแล้ว ฟังไม่ไกลโตกเรา ทีนี้เราจะช่วยเหลือประชาชนนะ ขอเชิญทูลกระหม่อมจัดการช่วยเหลือประชาชนที่มีความเดือดร้อน ที่จะมาร้องทุกข์เถอะเพคะ ได้ประชาชนแต่ละภาคของประเทศชาติที่มีความเดือดร้อน แต่ตัวแทนก็เชิญมา แต่อย่ามาให้มากมาย มันเต็ม เชิญมาสักตัวแทนภาคละคน เรามีปัญหา เราเป็นคนใต้ เพราะฉะนั้นไม่ลำเอียง ต้องให้คนภาคกลางเข้ามาร้องทุกข์ก่อนนะ เชิญ เชิญทางนี้ มีปัญหาอะไรก็เชิญ เชิญ เชิญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม นายบองหลากราบถวายบังคมหม่อมพ่อหม่อมแม่ที่เคารพพระเจ้าค่ะเอ้ย
โชคดี ชื่อไรก็ว่า
เกล้ากระหม่อมนายบองหลา
สวัสดีนะจ๊ะนายบองหลา
พระเจ้าค่ะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเกล้า เกล้ากระหม่อมนี้มีปัญหาที่จะมาขอร้องต่อหม่อมพ่อ จะเราดึงหม่อมแม่ ปัญหาที่เกิดขึ้น ณ ตอนนี้จะต้องช่วยกันแก้ไข พระเจ้าค่ะเอ้ย
ไม่ปักดังนักแรง แต่อุ้ยหนวกแล้ว นี่นายบองหลาเป็นคนกลาง
เกล้ากระหม่อมคนกลาง
อยู่ไหน
อยู่กะแดแจะ
โอ้ เห็นว่าคนกลางกะแดแจะหวือใต้
ไม่ครับ คือไม่ใช่คนภาคกลาง คือผมได้เมียสองคน เมียหลวงนอนซ้าย เมียน้อยนอนขวา ผมก็เลยเป็นคนกลาง คือเมียมันหิบเอาไว้
อ๋อ เมียมันหิบ
พระเจ้าค่ะ
อยู่ไหนคนนี้ อยู่กันดิษ
ท่านในเกล้ากระหม่อมทรงพระโยกันดิษ โยราชกะแดแจะ
ไซก็ได้เรียกกะแดแจะ
คือสมัยก่อนนี่หนอนใบกล้วยมันมาก ที่เขาเรียกว่าตัวกะแดะ พอมันมากจนเกินไปเขาก็เลยพามาแจะ
ไซ
มันมากจนเกินไป ถ้าไม่แจะกินไม่หมด เขาก็เรียกกะแดะแจะ
อ๋อ แต่ว่าหนอนใบกล้วยแจกเพื่อน
ครับ
ทูลกระหม่อมสนใจปัญหาก่อนใช่ไหมคะ อ๋อ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นช่วยแก้ไข มีปัญหาใดไม่ทราบ นายบองหลา
เกล้ากระหม่อมมีปัญหาทุกข์ยาก
อ๋อ ตอนนี้ประชาชนทุกข์ยาก
ครับ
ประชาชนรุ่นไหนมั่งที่ทุกข์ยาก
โดยเฉพาะประชาชนที่จ้างรถพ่วงข้าง
ไซ
ของมันมากใหญ่กว่ารถ ทุกข์ยากพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ทุกข์ยากปานนั้น ประชาชนเดือดร้อน
เดือดร้อน
ทำอาชีพไร
ผมทำเกษตรกับค้าขาย
ค้าขายด้วยเหรอจ๊ะ
นั่นเนี่ย
ทีนี้ค้าขายนี่เดือดร้อน
เดือดร้อน
อาชีพค้าขาย พ่อค้าแม่ขาย รูปแบบไหน คนขายไรที่เดือดร้อนมากที่สุด
แม่ค้าที่เดือดร้อนมากที่สุดคือแม่ค้าที่ขายน้ำชากาแฟพระเจ้าค่ะ
ไซเดือดร้อน
โอ้ย ถ้าไม่เดือดไม่ร้อนมันไม่ได้ กินไม่ได้ดันพุง
ไหนมาแต่ไหนลาว เมาน้ำต้มมาไม้อะเตอ ให้ไรแก่แรงกว่างไม่โตก จริง เดือดร้อน
อย่าย้อนไป
เขามีปัญหาอะไรบอกที่เราจะช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้
พระเจ้าค่ะคือเป็นปัญหาอะไรจริง ตอนนี้เป็นปัญหาที่เดือดร้อน เกล้ากระหม่อมก็ปลูกปาล์ม
โอ้ปลูกปาล์มน้ำมัน
อันนี้ปลูกปาล์มน้ำมัน
โอ้ได้รับผลมั้งแล้วไหม
ก็ยังคุ้นกินอยู่เลย
คุณกินไหมตื้อไอ้ไร
คุณกินคืออย่าทำเป็นไม่รู้จักเตือนกับคนบ้านเรา คุณกินคือไม่พอดี
มีปัญหาเดือดร้อนตอนนี้นายบองล่านี่ทำอาชีพปลูกทำไร
เกล้ากระหม่อมปลูกปาล์มเนี่ย
โอ้ปลูกปาล์มน้ำมัน
พระเจ้าค่ะ
แล้วได้รับผลมั้งไหม
เนี่ยครับไม่กี่ปีก็เบิกหน้าได้แล้ว
โอ้มันปลื้อโจ้แล้วแล้วกันเบิกหน้าปาล์มจันเลย
ตอนนี้ปัญหาลำบากหม่อมพ่อ บางทีภาคใต้ฝนตกแต่ภาคอื่นฝนแล้ง เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจลำบากพืชผลผลิตก็ไม่ค่อยจะดีช่วยด้วยหม่อมพ่อเอ้ย
ไม่ต้องข้องใจ ให้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรไม่ได้ผลนี่เราจะต้องสั่งเรื่องไปยังกระทรวงคมนาคม
เฮ้ย เรื่องปัญหาเกษตรสั่งเรื่องไปในคมนาคมมันไม่ได้ต้องสั่งกระทรวงศึกษาธิการ
อ๋อตาม เพราะฉะนั้นนายจัดการเดินทางไปปักโพดประชาชนที่เดือดร้อนเราจะมอบ ของพระราชทานสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นการตอบแทนใจการที่นายเดินทางมาจากบ้านนอก มีปัญหาอะไรก็คอยบอกร้องทุกข์ได้ตลอดเวลาเราที่จะปกครองแผ่นดินโดยธรรม
นะเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมขอโชคดีนายบองหลา
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอขอบพระคุณ อย่างสูงที่หม่อมแม่และหม่อมพ่อทรงเล็งเห็นความเดือดร้อนบรรดาประชาชนกราบถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะเอ้ย
เนี่ยคือปัญหาเพราะฉะนั้นนี่ก็เชิญคนภาคใต้ตัวแทนภาคใต้เราก็ไม่ได้ไปเยี่ยมภาคใต้นั่น มีปัญหาอะไรแต่เกิดขึ้นคนภาคใต้เราจะได้ช่วยแก้ไข เชิญทางนี้ก็เชิญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายพูนถวายบังคมหม่อมพ่อหม่อมแม่ที่เคารพ
อ๋อโชคดีนายพูน
โชคดีนะจ๊ะ
พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้นายพูนนี่มีปัญหาเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นไม่สบายใจ
คือการคมนาคมไปมารถราไม่สะดวก
รถติดปะนั้นเลย
ไม่ใช่รถติดรถไม่มี
อ๋อ มีปัญหาครับ ไม่มีรถส่วนตัว
ไม่
แต่ทำไมไม่ซื้อรถส่วนตัวสักคัน สมัยนี้นี่ดาวน์ก็ไม่แพงผ่อนก็ไม่แพงมีกันเกลื่อนกลาดในตลาดอำเภอเล็กๆยังมีร้านขายรถ ทำไมไม่ซื้อ
ซื้อมาแล้วครับ
อย่าใจไม่เก้
พอดีผมพาไปตั้งศูนย์
โอ้เสร็จแล้วไม่ไปเอาต่อดอย
เนี่ยไปเอาแต่ก้อยไม่รู้ศูนย์ไปไหนแล้ว
ตั้งศูนย์แก่น้อย
ร้านอาหาร
น้ำปันปลื้อลาว
พาไปตั้งศูนย์ไว้เลยจ้า
พระเจ้าค่ะ
พาไปตั้งศูนย์และถ่วงล้อไว้หรือเปล่า
อย่าว่าแต่ถ่วงล้อเลยขนาดว่าล็อกคอแล้วมันยังงงไปแต่เลย ถ่วงล้อมาโยม ห้องพาไปตั้งให้ศูนย์แล้วครับ มีปัญหาที่เดือดร้อนตอนนี้พระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมคนภาคใต้ ทีนี้เป็นปัญหายางก็ไม่ได้ตัดหลายวันแล้วตั้งแต่ฝนไม่ตก เหตุตัดยางได้ฝนตกมาผมตัดแต่จะพอดูฝนเท่านั้น คืนไหนฝนไม่ตกผมไม่ตัด เหตุไซต้องตัดดูฝนตัดวันที่ฝนตกไม่ใช่ยางเองละยางลักนี่ ลักตัดยางเพื่อนตัดวันแล้งก็ไปพบกับเจ้าของสวนเลย ก็ลักตัดยางเพื่อนครับ ไม่ทราบว่าเจ้าของสวนก็วินำว่ามั้ง ไม่กล้าแต่ว่าพบแล้วจริงวันก่อน หันกลับผมลงไปตัดยางตัดได้ครึ่งสวนแจ้งเคียงแวมแวมแวม ผมก็ใจจัดเสื้อ ผมไม่ติดตำเพื่อผมโกงนายพูดว่าเพื่อผมว่าเฮ้ยก้อยมาลักตัดยางสวนเราวะ ทีนี้บ่าวนุ่งว่ากูละเจ้าสวน ทีนี้ผมก็ไม่ยอมเพราะว่ามึงไอ้โจรกูละเจ้าสวน พอแหลงกันเสร็จต่างคนต่างถอยไปคนละก้าว ซอยมุมต่างคนต่างลักกันไปนี่ มันก็มาลักตัดผมก็มาลักตัด พอแหลงๆก็ว่าเอาเลยบ่าวมันว่าเอาเลย เสียงวิ่งดังเจ๊งพอมันวิ่งผมนึกว่ามันวิ่งมาผมก็วิ่งทันทีวิ่งไปหามันวิ่งพ้นรื่นอ๋อ พอต่างคนต่างโจร ผมวิ่งมาถึงบ้านนอนไม่ทันหายหอบ พ่อมาเคาะตู เด่นพูนเด่นพูนเปิดตูเร็วเจ้าของสวนหยิกยิงกูมาแล้ววะ แล้วค่อยโจรนั้นพ่อผมนะโอ้ โตก็โจรแก๊งเดียวกัน จัดต่อแก่ตาย หลบมานอนอยู่บ้านไม่ทันค่ำ หันกลับประมาณวันเย็นได้เจ้าของสวนมาถึงบ้านซื้อหนมเค้กมาฝากสองกล่อง เจ้าของสวนว่าขอบใจน้องบ่าวนะที่ไปช่วยตัดยางทั้งลูกทั้งพ่อวะ เดี๋ยวได้ไหมน้ำยาง ไม่ได้เจ้าของสวนนู่นเลยเราตัดจะไปช่วยตัดก็ ลาบได้จริงแล้วไม่กลายปลำแล้ว เป็นปัญหาเป็นพระเจ้าค่ะ นี่เดือดร้อนเดือดร้อนทั้งเพครับมีลูกก็พึ่งพาไม่ได้จนแหละ หันวันนั้นจริงแล้วจนว่าเดือดร้อนไปผมเพื่อนถูกเบอร์ชวนผมไปเที่ยวห้องอาหาร ชวนนายพูนพระเจ้าค่ะ หันเคยเพื่อนผู้ใหญ่อีทพอ ผู้ใหญ่อีทถูกเบอร์ชวนนายพูนไปร้านอาหารครับ ทีนี้พอไปถึงร้านผู้ใหญ่อีทว่ากินเลยกินเลยเด่นพูนจัดเลี้ยงเต็มที่วะ ในฐานะวันนี้ถูกเบอร์ผมว่าถ้าพันนั้นก็ผมอบเด็กสักคน ผู้ใหญ่ว่าเอาคนไหนเลือกเอาเลยแมงดาลากพามาให้แม่เอ้ย พอเห็นหน้าเด็กร่ำ เคยลูกสาวผมพอ
ลูกสาวไปเป็นกะหรี่อยู่แล้ว ผมโมโหด้วยความสัญชาตพอหลากลูกออกมาหน้าบ้านหน้าร้าน ได้ไม้ก้านยูงครึ่งต้นผมหัก ทุบเม็ดไม้ เหรอ ครับ ผมตีจนมันร้องจนไม่รู้ทำพรือ ผมก็ร้องมันก็ร้อง ผมรำคาญผมด่าผมว่าไอ้พรือไม่รู้จักรักศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง ตอนเดียวใจกูกลับไปบอกแม่มึงให้แม่มึงทุบให้ตาย ทีนี้ลูกสาวแหลงขึ้นคำผมรำพรือ ลูกสาวว่าพรือ ลูกสาวว่าพ่อ พ่ออย่าไปยุ่งกับแม่นะ แม่กำลังยุ่งๆ รับแขกอยู่บนห้องว่ะ ยิ่งร้องก็ไปเลยผม ซอยหัวเมียก็มาอยู่ค่ายเดียวกันแล้ว ชาติพรือนำลูกให้เสียหาย ไม่รู้พึ่งใคร มีลูกหญิงก็พึ่งไม่ได้ ถ้าลูกชายเลยพอได้พึ่ง ก็มีลูกชายนี่พอได้พึ่ง พระเจ้าค่ะ อันนี้ลูกชายตัวพี่ตอนนี้จบเกษตร โอ้ จบเกษตร ครับ ทำไรหว่างนี้จบเกษตรแล้ว ก็เดี๋ยวหาเหล็กหากรวดขาย เกษตรไหร เกษตรเหล็กกันแหละ โอ้ จบเกษตรเหล็ก ครับ จบคณะไหร คณะรัฐศาสตร์ ต่อไหนปีหน้า คิดไว้ต่อพ่วงครับ ซอยทุกไม่เม็ดแล้วเลยรถเครื่อง น่าว่าได้ต่อพ่วง ก็เป็นปัญหา ครับ แล้วถึงนายพูนนี่มีลูกกี่คน 11 ครับ โอ้ม ลูกตั้งไหนไหน ไซแกลูกมาก เรือนแคบ โบเรือนแคบลูกมากเป็น แล้วไซแกปล่อยให้เกิดตั้ง 11 ผมอยู่หน้าที่ฝ่ายผลิต ตามใจเมียเนี่ยมันนี่จะจำได้ยกเท่าเลย ลูก 11 คน พระเจ้าค่ะ
ที่ทำไมไม่ป้องกันล่ะจ๊ะนาย
ใส่ปองเหรอครับ อ้าว ของเมียเท่านั้นแกใส่ปองลูกหลับ ก็ป้องกันได้เป็น ป้องกันพรือไม่ทราบหม่อมพ่อ อ๋อ หลายสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นกินยาคุม สวมถุงยางอนามัย ถุงอนามัยก็ผมใส่ไม่จุ ก็ผมไข่พันธุ์เกษตร ไม่ใช่ไข่พื้นเมือง ถุงอนามัยใส่ไม่จุ ถ้าใส่จุมั่งก็ต้องถุงโรงพยาบาล ซอยไล่ห้องว่าอนามัย
ถ้าสวมถุงไม่ได้ก็ฝังเข็มสิจ๊ะ
ตอกเสาเข็ม อ้าว ตอกลงไปพรือมันได้ตาย เป็นปัญหาเพกับลูก 11 คนเตือนว่า เวลาเรียกมากินข้าวพร้อมๆ ผมต้องประกาศ พ.ร.ก. ฉุกเฉิน ต้องสั่ง สอ ช. มัน ซอยวิ่งมาแรงว่าโบชุมนุมแล้ว วันนั้นได้ผักมึงมาสามย่าน ไว้แกงเลียงให้ลูกกินด้วยความจน พอดีได้ปลาทูท่อนหนึ่ง ใส่ได้มาท่อนหนึ่ง ผมชิงเอาจากปากแมว แมวคาบปลาทูผมชิง ไอ้แมวก็หยิกเยี่ยวหลบ ผมก็ไม่ให้ ทีนี้แมวเยี่ยวผมไม่ให้ ทีนี้แมวมันโกรธอีขบผม ผมกราบลงที่แมว ผมว่าเอ็นดูแมวเอ้ย ผมลำบากยากจน ลูก 11 คนไม่มีอะไรกินข้าว ไม่ได้ทำอะไรให้ลูกกิน พอผมรำพันไม่นานแมวรำพรือ แมวยกลูกตัวน้องผมขึ้นไปอุ้มแล้วจูบอยู่เปียบเปียบเปียบ แมวไรอุ้มเด็ก แม่ผมนี่ชื่อแมว อ๋อ